สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่าน โอกาสนี้เทพสยามขอนำเสนอ พระกริ่งหลวงปู่ทิมอิสริโก หรือพระครูภาวนาภิรัตน์ วัดละหารไร่จังหวัดระยองครับ ท่านเกิดปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง มรณภาพปี สองพันห้าร้อยสิบแปด สิริอายุ เก้าสิบหก ปีครับ ท่านเป็นอดีตเจ้าวาดวัดระหารไร่ เป็นยอดพระคณาจารย์ที่มีพลังจิต แก่กล้ารูปหนึ่ง ของภาคตะวันออก ท่านเป็นคนถือสันโดษสมถะ ไม่ยึดติดทรัพย์สินใดๆ ท่านฉันอาหารเพียงมื้อเดียวและไม่ฉันเนื้อสัตว์ ท่านสามารถตัดกิเลสออกไปทั้งปวง เป็นพระเกจิอาจารย์ที่ได้รับความเคารพนับถืออย่างสูงครับ มีชื่อเสียงด้านวิทยาคมและอภิญญา ท่านบรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ สิบเจ็ด ปี ที่วัดระหารไร่ เรียนภาษาไทยและบาลีกับพระอาจารย์สิงห์ เมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปีจึงอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ท่านสร้างพระจำนวนมาก และคนนิยมจำนวนมากครับ มีเหรียญหลายรุ่น รูปหล่อลอยองค์ พระที่สูงที่สุดคือพระกิ่ง พระกิ่งนี้ ท่านสร้างวาระเดียวนะครับ มีหลายหลายรุ่น สร้างปีหนึ่งเจ็ดนะครับ จะมีเนื้อชมภาพครับ องค์นี้ เป็นพระกิ่ง รุ่นไตรมาสครับ ท่านสร้างน้อยมาก ชมความ คมชัดลึก องค์นี้ เนื้อเงินนะครับ แต่พระองค์ท่าน แต่ หลวงพ่อ จุ่ม อัลปาก้าไว้นะครับ เป็นเนื้อเงินครับ ชมครับ คมชัดลึกมากครับ ชมข้างหลังครับ วัดละหารไร่ รุ่นไตรมาสครับ เห็นไหมครับ ใต้ฐาน จะมีโคดอยู่นะครับ เห็นไหมครับ สวยสง่างามมากครับ องค์ต่อไปครับ องค์นี้ก็รุ่นไตรมาสครับ อยู่ในสภาพเดิมๆนะครับ ยังไม่ได้เปิดผิวครับ สวยสง่างามมากครับ ชมข้างหลังครับ วัดละหารไร่ รุ่นไตรมาส เห็นไหมครับ ชัดเจนครับ ใต้ฐานจะมีโค้ดนะครับ เห็นไหมครับ ชัดเจนครับ องค์ต่อไปครับ องค์นี้ รุ่นไตรมาสเช่นเดียวกันครับ เห็นไหมครับ ชัดเจน อยู่ในสภาพเดิมๆนะครับยังไม่เปิดผิวครับ หาชมยากนะครับ วัดระหารไร่ รุ่นไตรมาส จะมีโค้ดอยู่ ตรงสะโพกนะครับเห็นไหมครับ ตัวทอชัดเจนนะครับ ใต้ฐานไม่มีโค้ดนะครับ จะมีโค้ดทอ อยู่ด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ ถ้า เป็นเนื้อ ทองเหลืองหรือเนื้อเงิน ราคาหลักล้านขึ้นนะครับ ถ้าเป็นทองคำ หลักสิบล้านขึ้นนะครับ เป็นพระที่มีคุณค่าพุทธคุณสูงส่งมาก องค์ต่อไปครับ องค์นี้ เป็นชินบัญชรนะครับ เปิดผิวแล้วครับ คมชัดมากนะครับ สังเกตให้ดีครับ รุ่นชินบัญชร โคตรอยู่ด้านหลังด้านหลังครับ เห็นไหมครับ ลึก มีทออยู่นะครับ ชินบัญชร องค์ต่อไปครับ องค์นี้ก็ชินบัญชรนะครับ เปิดผิวแล้วครับ เห็นไหมครับ ชินบัญชร โคตรอยู่ด้านหลังนะครับ ทอลึกนะครับ หาชมยากแล้วครับ ต่อไปครับ องค์นี้เนื้อทองแดงนะครับ รุ่นชินบัญชรครับ ใต้ฐานจะมี พระคาถาชินบัญชรอยู่นะครับ เนื้อทองแดงนี้หลักแสนขึ้นนะครับ หลักแสนนะครับ เป็นพระที่หายาก องค์นี้เนื้อนวโลหะครับ เห็นไหมครับ หลักแสนขึ้นนะครับ มีโค้ดชัดเจนนะครับ ใต้ฐาน ใต้ฐานมี มีโค้ดนะครับเนื้อเงิน มีโค้ดนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณมากครับ